สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับช่องน้ำหวานเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้จะพามาให้ชมบอนสีเกษตรศาสตร์นะคะ ก็มาอัปเดตให้ดูเนาะหลังจากหนึ่งเดือนผ่านไปนะคะ เขาก็เจริญเติบโตดีมากเลยค่ะเพื่อนๆตอนแรกคิดว่าเขาจะโตช้านะคะ ช่วงประมาณหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยเขาจะโตช้ามากหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็โตไวมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะดูนี่ มีดอกมาแล้วหนึ่งดอกสองดอก ดอกที่สามกำลังจะโผล่ขึ้นมานะคะนี่ แล้วก็มีหน่อด้วยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือแบบ งามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ เห็นไหม ก็มีหน่อด้วยนะคะเพื่อนๆแต่ยังไม่ได้แยกเนาะ เห็นไหมอุ้ย บังต้นนี้บังเอ้ยใบบัง เอ้าบังอีกแล้ว นี่อันนี้เป็นหน่อค่ะนะคะ แทงหน่อขึ้นมา แต่เรายังไม่ได้แยกนะคะเขากำลังเป็นฟอร์มกอสวยเนาะเราก็เลยไม่ได้แยกเขาเห็นไหม สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆตอนแรกเขาก็จะขึ้นมาประมาณอย่างนี้นะคะนี่ นี่ แล้วก็จะค่อยๆกัดสีมานะคะ นี่เห็นไหม สวยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตัวนี้ก็เป็นบอนอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสมนะคะเพื่อนๆแล้วก็ คิดว่าเพื่อนๆหลายท่านก็คงจะมีบ้างแล้วเนาะ แต่เราก็มาให้ชมกันนะคะนี่ เกษตรศาสตร์นะคะ ใบนี้แอบเหมือนมิ่งมงคลอยู่นะเนี่ย แต่ใบนี้ก็สวยเห็นไหม ลูกเล่นเขาเยอะนะคะบอนสีเนี่ย นี่ตอนที่ยังกัดสีไม่เต็มที่เห็นไหมคะเพื่อนๆจะมีเขียวมีแดง มีออก ชมพูนิดๆกระดูกก็จะดำ พอเขากัดสีเต็มที่ก็ กระดูกเขาก็จะเขียวๆอย่างนี้เนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็มาดูหลังใบเขานะคะนี่ งามมากเลยค่ะเพื่อนๆตัวนี้เนาะ อันนี้เราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะคะบอนของเราจะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆแบบ กำลังเดี๋ยวจะกำลังจะทำแบบ ตู้อบเนาะสำหรับ ไว้หน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เราก็ตัวไหนที่ว่าอยู่ธรรมชาติธรรมชาติได้ก็เลี้ยงกันไปเนาะ นี่ สวยมากเลยค่ะ แต่คิดว่าเลี้ยงธรรมชาติเขาน่าจะโอเคที่สุดนะ คือแบบ โตไวมากค่ะเพื่อนๆดินนี่ก็จะเป็นใบมะขามนะคะใบมะขามแล้วก็ใบกำปูเนาะ แล้วก็ขี้งัวค่ะเพื่อนๆใส่ให้เขาเนาะ ก็ไม่ต้องแบบดูแลอะไรมากมายนะคะ อืม สวยเลยค่ะ พาเพื่อนมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ ก็เป็นบอนสีอีกหนึ่งตัวที่ แนะนำนะคะเพื่อนๆสีสันสวยนะคะ ตัวนี้เป็น เอ่อ ดาวประจำบ้านเลยนะคะ ใครมาชมก็ชมว่าสวยค่ะ เพราะเขาเป็นฟอร์มกอใหญ่มากค่ะ เราใส่กระถางแบบนี้เลยนะคะ กระถางปูนเนาะ นี่ สวยมากเลยค่ะ เห็นเพชรเจ็ดสีไหมคะ ยังไม่กัด เดี๋ยวจะหั่น นี่ โอเค โอเคค่ะ เพื่อนๆก็มาอัปเดตให้ดูเท่านี้นะคะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ หลังจากที่ลงคลิปไปหนึ่งเดือนนะคะ เขามีการเจริญเติบโตได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ